สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันที่ตู้ที่2นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ของปตทนะครับ PTT Station เหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็นตู้ที่หน้าหมู่บ้านผมเลยนะครับ ก็ตรงนี้ตู้นะครับปั๊มปตทนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ สันกำแพงนะครับผมนะครับ ใกล้กับ แยกต้นเปานะครับผมนะครับก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นแยกต้นเปานะครับผมอันนี้ก็จะ ถ้าผมกลับมาจากลำพูนเนี่ยก็จะมาผ่านปั๊มนี้นะครับแล้วก็จะถึงบ้านผมนะครับบ้านผมก็จะอยู่หมู่บ้านตรงข้างๆเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเติมเป็นปั๊มที่2เมื่อกี้เราก็ไปวิ่งในเชียงใหม่มา1รอบนะครับ ก็พอดีจองไว้ตอน3 ทุ่มครับตอนนี้เราก็วิ่งมาประมาณ เรามาเติมตอน3 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรให้รีวิวให้ดูมากครับก็มาเติมที่ปั๊มนี้นะครับผม เป็นปตทนะครับสาขาสันกำแพงนะครับผมนี่ครับมีไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับสาขา สันกำแพงนะครับผม ก็เมื่อกี้นะครับที่เรารีวิวครั้งแรกนะครับเราเติมที่ลำพูนนะครับผมลำพูนก็จะเป็น ที่ ข้างร้านนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นข้างบ้านนะครับคราวนี้เราก็สบายนะครับมีทั้งสองที่เลยทั้งข้างร้านและข้างบ้านนะครับผม จะใช้งานนะครับก็สะดวกสบายเลยนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตู้ก็จะเป็นตู้ที่เป็นขนาดเดียวกันนะครับผมก็จะเป็น120 กิโลวัตต์นะครับสำหรับ CCS นะครับแล้วก็ ตัว AC นะครับก็จะเป็น22กิโลวัตต์แล้วก็ตัวของชาลโมนี่ก็ประมาณ60กิโลวัตต์นะครับผม ตอนนี้รายละเอียดในการชาร์จนะครับก็เมื่อกี้นะครับเรามี วิ่งจากลำพูนมาแล้วผมไปวิ่งเล่นอยู่มาแป๊บหนึ่งนะครับก็มาถึงนี่เหลือ 77% นะครับเราชาร์จกลับมาเป็น 85% แล้วนะครับผมกระแสชาร์จก็อยู่ที่ ประมาณ33แอมป์นะครับ แล้วก็กระแสไฟนะครับที่ชาร์จนะครับก็ประมาณ14กิโลวัตต์นะครับผม ก็จะใกล้เคียงกับตู้เมื่อกี้เลยนะครับผมก็ถือว่า โอเคครับใช้งานง่ายนะครับผมสำหรับการใช้แอปของปตทนะครับผมในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเราต้อง ขั้นตอนนะครับก่อนที่เราจะมาชาร์จนะครับเราจะต้องจองผ่านมือถือมาก่อนนะครับเราใช้แอปของ EV Station นะครับเราดาวน์โหลดใน Play Store นะครับหรือว่า Google ของ Samsung นะครับก็มีนะครับผมของ Android นะครับผม นะครับเราก็มาเติมกันครับที่นี่นะครับก็จะมีนี่ครับมีก๋วยเตี๋ยว ไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเนาะแล้วก็มีน้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวครับแล้วก็มีนี่ครับ ว่าเส้งฮงนะครับผมแล้วก็มีไปรษณีย์ไทยนะครับผมนะครับ ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผมก็บรรยากาศนะครับก็ จะเล็กกว่าปั๊มเมื่อกี้ที่ลำพูนหน่อยหนึ่งครับแต่ว่าก็ที่จอดรถก็โอเคนะครับมีอเมซอนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีห้องน้ำสะอาดแน่นอนนะครับของปตท.
นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็รีวิวให้ดู 2 จุดนะครับผมจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะต้องมาเติมบ่อยที่สุดเพราะว่า 1 อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะครับ <laughs> จุดนี้นะครับจะอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านผมเลยนะครับเป็นทาง ก็ถ้าออกไปจากปั๊มนี่ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปแล้วก็ไปติดไฟแดงหนึ่งแล้วก็ไปยูเทิร์นนะครับก็ถึงหมู่บ้านผมเลยนะครับผมที่เชียงใหม่นะครับผมก็จะนอนที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ไปสวน เราก็จะใช้เราวิ่งจากที่นี่ไปสวนก็จะประมาณ50กิโลครับ ถ้าเราไปสวนเราก็จะใช้ไฟฟ้าใช้ ประมาณเราที่เราจะต้องวิ่งไปครับรถไฟฟ้าที่เราวิ่งไปก็ใช้วันละประมาณ100กิโลนะครับ100กว่ากิโลนะครับผม นี่ครับก็ที่จอดนะครับก็จะมีให้สองที่นะครับผมนะครับก็จะมีให้2คันนะครับเผื่อถ้าเกิดคันใดคันหนึ่งมาเติมแล้วก็เป็นอีก เป็นนิสสันลีฟมาเติมก็จอดอีกช่องหนึ่งหรือว่าเราจะเติมเป็นAC นะครับก็สามารถเติมพร้อมกันได้นะครับผมแต่ว่าตู้นี้นะครับ เสียอย่างเดียวไม่เปิดไฟนะครับก็เลยดูโลโก้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับว่าเป็น EV นะครับผม ก็นะครับวันนี้ก็รีวิวให้ดู2จุดเลยนะครับผมนะครับสำหรับการ ใช้นะครับตู้ชาร์จนะครับของ EV Station นะครับของปตท.นะครับผมนะครับใช้ง่ายครับผมนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมาลองใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าใช้แล้วก็จะติดใจนะครับผมนะครับคันนี้ผมก็อีกประมาณอาทิตย์หน้านะครับก็ครบรอบ2ปีแล้วนะครับผมนะครับวิ่งมา 60,000 กว่าโลแล้วนะครับ2ปีนะครับก็ช่วงโควิดนะครับไม่ค่อยได้ใช้รถเท่าไหร่นะครับมันก็เลย จริงๆน่าจะวิ่งมากกว่านี้ครับเพราะว่าใช้ไปดูงานนะครับคันนี้ไปมาหมดแล้วนะครับไปขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับไปบ่อยมากครับเพราะว่า หน้างานเรานี่ก็จะอยู่บนดอยหลายที่เหมือนกันนะครับเนาะ ก็พูดง่ายๆใช้สมบุกสมบันครับไม่ได้วิ่งเฉพาะทางที่เป็น ถนนปกตินะครับบนเขานะครับเราก็ไปนะครับทางดินแดงอะไรไปมาหมดละ นี่ครับก็บรรยากาศนะครับก็จะเงียบๆหน่อยนะครับสำหรับปั๊มนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณนี้ครับ3 ทุ่มประมาณจะ10 นาทีละนะครับเราก็มาเติมดูนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ ลองติดเครื่องดูกันนะครับปึ๊บ เพลงมา ตอนนี้นะครับก็ 86% แล้วครับผมสำหรับการชาร์จนะครับผม เห็นนะครับกระแสจะอยู่ที่35 แอมป์นะครับปตท. ถ้าชาร์จหลังจาก 80% เนี่ย กระแสได้จะปรับลดลงมานะเพราะว่าเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนแบตโทรศัพท์นะครับถ้า 80% เนี่ย หลังจาก 80% มันจะ slow charge นะครับจะช้าลงนะครับผมเดี๋ยวเราปรับเป็นอีกตัวหนึ่งเพื่อจะได้มองง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเรามาดูกันตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับระดับแบตคงเหลือ 87% นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราชาร์จไปประมาณ 87% เนาะแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นกิโลวัตต์ของแบตเตอรี่นะครับ ถ้า MG นะครับ ถ้าเต็มนะครับ เต็มของ MG รุ่นนี้นะครับ ZS EV นะครับเนาะ ก็จะเต็มอยู่ที่ 44.5 กิโลวัตต์นะครับผม ระยะทางเนี่ยถ้าวิ่งนะครับ ถ้าเป็นตอนนี้เราตั้งไว้อยู่ในโหมด normal เนาะ normal เนี่ยถ้ามาปกติตอนที่มา standard กับรถจะอยู่ที่ 286 กิโลนะครับ แต่ถ้าเป็น eco นี่จะน่าจะประมาณ 301 กิโลนะครับ ถ้าจะผมจำไม่ผิดเนาะ มันปรับได้นะครับ ถ้าเราปรับเป็น eco mode เนี่ย มันก็จะวิ่งช้าเนาะ ก็จะประหยัดพลังงานนะครับผม ตอนนี้กระแสที่ชาร์จเข้ามาเห็นไหมครับ จะใกล้เคียงกับตู้เมื่อกี้นะครับ ประมาณ 35 แอมป์ voltage ของรถคันนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ถ้าเต็มนะครับ จะอยู่ที่ 456 โวลต์นะครับผมนะครับสำหรับ MG ZS EV นะครับสำหรับรุ่นที่เราใช้อยู่จะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นที่ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนหน้าเนี่ยครับจะมีรุ่นใหม่ของ MG เข้ามานะครับ เป็น MG ที่เป็น Minor Change นะครับ เป็น ZS EV นะครับ แล้วก็น่าจะมี EP ที่เป็นหน้าใหม่นะครับ ตัวนั้นก็น่าจะ วิ่งได้ไกลกว่านี้อีกนะครับผมนะครับ ก็น่าสนใจครับ แล้วก็ ผมก็ยังไม่เห็นข้อมูลเยอะมากเท่าไหร่นะแต่ว่าก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เห็นไหมครับวัตต์ก็ประมาณนี้ครับ เท่ากันเลย 15 กิโลวัตต์นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยนะครับ ในการชาร์จนะครับผม เนี่ยครับก็จะมีโหมดนะครับ เวลาที่เราขับเนี่ยเราจะมีโหมดเราสามารถตั้งโหมดตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเราตั้งกด เห็นไหมครับ ถ้าเรากดลงจะเป็นตัว E ตรงกลางครับ จะเปลี่ยนเป็น E นะครับ เป็นโหมด Eco นะครับ ถ้าเราดันขึ้นก็จะเป็นโหมด normal นะครับ แล้วก็ดันขึ้นอีกทีจะเป็นโหมด Sport สีแดงเห็นไหมครับ ฉะนั้นการตั้งแต่ละโหมดเนี่ย เห็นไหมถ้าโหมด Sport เนี่ยกิโลจะหายไปเยอะเลยนะครับ มันจะเหลือประมาณ 200กิโล ถ้าเกิดเราตั้งมาเป็นโหมด normal เห็นไหมครับ กิโลมันจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ เด้งขึ้นมาเป็น 235 ถ้าเราใช้ Eco Mode เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นไปได้วิ่งไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับ 247 นะครับ อันนี้ก็คือเรายังไม่ได้ชาร์จเต็ม 100% นะครับ ตัวนี้จะแปรผัน ต่อเมื่อตอนที่เราชาร์จเต็มนะครับ 100% นะครับผม ก็การใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ใช้ปกติเลยครับ แอร์อะไรก็เปิดได้ปกตินะครับ เย็นสบายเหมือนเดิมนะครับ พวงมาลัย ก็สามารถบังคับเลี้ยวได้ปกติเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ก็ไม่มีนะครับ คันเกียร์ไม่มีละ จะเป็นหมุนแทนนะครับ ก็จะมี R N D นะครับ ก็ เวลาเดินหน้าก็กดหมุนเข้าไป D นะครับ รถก็เดินเลยนะครับ แล้วก็ N นะครับ แล้วก็ R R ก็ถอยหลังนะครับ N ก็เกียร์ว่าง กดลงก็เป็น park นะครับ เป็นเบรกมือ ตัวนี้ก็จะมี สำหรับ MG ตัวนี้ก็จะมี Auto Brake Hold นะครับ ก็คือสามารถที่จะ เวลาที่เราขับไปเราไปจอดตามไฟแดงเนี่ยถ้าเรากด Auto Brake Hold ไว้เราก็เหยียบเบรกพอ เราก็ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์นะครับ เราก็เหยียบคันเร่งออกไปทีรถก็วิ่งออกไปเลยนะครับผมนะครับ ก็มีข้อดีเยอะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับ 1ไม่มีเสียงนะครับ 2ไม่ปล่อยมลพิษแน่นอนนะครับ แล้วก็ 3ก็คือประหยัด นะครับผมประหยัดมากนะครับ เพราะว่าผมอันนี้เห็นไหมครับ ก็ ใช้มานะครับ 60,000 กับตอนนี้ 727 กิโลแล้วครับ 60,727 กิโลนะครับ ก็พูดตรงๆครับ ยังไม่ คือถ้าชาร์จแบบเสียเงินนี่น่าจะไม่น่าจะถึง 2,000 นะครับ เอาง่ายๆนะ ถ้าผมไปตั้งแต่รวมรอบที่ไปกรุงเทพด้วยนะครับ น่าจะยังไม่ถึงนะครับ ก็ประหยัดจริงครับ ประหยัดจริงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติครับผมสำหรับผมนะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหาสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าไอเดียนะครับ เจ้า ZSEV นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตู้ผมก็จะชาร์จนะครับ ลองก่อนนะครับ วันนี้เราอยากจะลองตู้ เพราะว่าวันนี้เขาเปิดให้ลองใหม่นะครับ ทั้งสองตู้ที่เราไปชาร์จนี่วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับ ตู้นี้ก็วันแรกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ 89% ละ เดี๋ยวมันจะลดกระแสลงมานะครับ ก็คือชาร์จจะเริ่ม slow charge เดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้ครับ หน้าตู้เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ก็จะกดรายละเอียดได้นะครับ หน้าตู้ก็จะบอกเห็นไหมครับ ตรงนี้ตอนนี้ 90 SOC นะครับ ก็ State of Charge นะครับผมก็ 90% ละตอนนี้นะครับ พลังงานที่ได้มาก็ประมาณอีก 5.4 กิโลวัตต์ นะครับ 5.40 นะครับ เวลาที่ใช้ไปตอนนี้ 18 นาทีนะครับ แล้วก็แรงดันไฟนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าเกิด ZSEV เต็มเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 456 นะครับจำง่ายๆดี 456 นะครับผม แล้วก็กระแสชาร์จตอนนี้ 35 แอมป์นะครับ กำลังไฟที่ชาร์จอยู่ประมาณ 15 กิโลวัตต์นะครับผมสำหรับตู้ DC Fast Charge นะครับผมของPTT นะครับผมนะครับ ท่านใดนะครับมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ มาชาร์จที่นี่ได้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีปั๊มนะครับ มีเซเว่นนะครับรองรับแล้วก็มีร้านอาหารนะครับ มีอเมซอนนะครับ แล้วก็มีไปรษณีย์ไทยนะครับผมสาขาสันกำแพงนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปเราวิ่งตรงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะไป บ้านแม่กำปองนะครับ ที่เขามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมนะครับ ก็จะห่างจากตัวปั๊มนี้ประมาณขึ้นไปอีกประมาณสัก30กว่าโลนะครับ เลยบ้านผมขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเป็นแม่กำปองนะครับ ที่ เขามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ผมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าไอเดียของเรานะครับ ก็ใช้เจ้าไอเดียอยู่คันเดียวนะครับ ไม่มีรถน้ำมันคันอื่นแล้วครับ มีเจ้าไอเดียอยู่คันเดียวเลยตอนนี้นะครับ ผม ก็เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ BEV นะครับผม ใช้ไฟฟ้าล้วนไม่มีเครื่องยนต์นะครับ ผมก็ ส่วนตัวก็ชอบมากนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรติดขัดนะครับ เพราะว่าผมนี่ก็อย่างที่แจ้งไว้วิ่งไปร้านไปสวน แล้วก็วิ่งไปธุระในเชียงใหม่ไปดูหน้างานไปอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้คันนี้คันเดียวเลยนะครับ ก็ ใช้ได้ครับคันเดียวก็ตอบโจทย์นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรถหลายคันนะครับสำหรับรถไฟฟ้า เพราะว่าตอนนี้ที่ชาร์จอย่างที่บอกครับปตท ผมรีวิวให้ดูก็2ปั๊มแล้วครับ3ปั๊มแล้วเนาะ เฉพาะปตทในเชียงใหม่ก็3ปั๊มแล้วนะครับ ยังไม่รวมที่ ที่อื่นอีกนะครับผมที่ปตท.กำลังที่จะเปิดให้บริการนะครับตรงนี้เขาน่าจะเปิดนำร่องก่อนที่เชียงใหม่นะครับก็3ที่นะครับ3จุดนะครับ จุดแรกที่ผมไปรีวิววันก่อนนะก็จะมีที่ปตท.หายานะครับตรงแถวเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับก็จะเลย ถ้าวิ่งตรงไปนะครับถ้าออกไปปุ๊บเราวิ่งตรงไปนู่นครับก็ข้ามไปก็จะเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตตรงนั้นก็ประมาณ10กิโลนะครับจากตรงนี้นะครับจากที่เราอยู่ปั๊มนี้นะครับผม แล้วก็ปั๊มนี้ก็จะเป็นปั๊มที่จะ ก่อนที่จะขึ้นไปเที่ยวแม่กำปองนะครับถ้าเอารถไฟฟ้ามานะครับก็มาชาร์จที่นี่แล้วก็ขึ้นแม่กำปองได้เลยนะครับผมนะครับก็ไปเที่ยวแม่กำปอง นะครับก็สะดวกสบายครับสำหรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับผมนะครับ วันนี้นะครับเราก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก่อนนอนนะครับก่อนนอนก็พาเจ้าไอเดียนะครับมากินไฟ <laughs> มาบริโภคไฟก่อนนะครับผมก่อนเข้านอนนะพรุ่งนี้เราก็จะไปทำงานนะครับเหมือนเดิมนะครับผม นะครับวันนี้นะครับเราก็พามาดูนะครับ ปั๊มนะครับของ PTT นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าจุดในเชียงใหม่นะมีจุดตรงไหนบ้างนะครับที่เราสามารถที่จะชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้นะครับไม่ได้มีแค่ปตท.นะครับที่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ก็จะมี EVO นะครับ EVO ที่อยู่ตรงข้ามกับชลประทานเชียงใหม่นะครับตรงศูนย์อุตสาหกรรมนะครับผมจะมี EVO อีกหนึ่งที่นะครับ แล้วก็จะมี หลายที่เลยนะครับที่นครพิงค์นะครับที่เราเคยไปชาร์จที่สถาบันนะครับสถาบันนครพิงค์นะครับ แล้วก็ตู้มีเยอะเลยนะครับของ PA นะครับก็อยู่ตรงบางจากนะครับเส้นซูเปอร์นะครับไม่ไกลนะครับผมก็จะจุดชาร์จจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับผมนะครับ ถือว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าถ้าเกิดมาเชียงใหม่แล้วจะไม่มีไฟ ให้เติมนะครับเพียบครับผมบอกได้เลยนะครับใช้อยู่นะครับผม มีเยอะเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็มีหลายที่ด้วยนะครับเพียงพอกับความต้องการแน่นอนนะครับผม นะครับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมเดี๋ยวก็คงชาร์จเต็ม แล้วก็ขอลองตู้นี้สักหน่อยนะแล้วพอเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เข้าบ้านแล้วนะครับ ดูรายละเอียดก่อนตอนนี้ก็ 92% นะครับ 92% แล้วก็เต็มก็ 100% นะครับผมตอนนี้เราใช้แบตไปเห็นไหมครับ6กิโลวัตต์ นะครับประมาณ6กิโลวัตต์แล้วเราชาร์จเข้ามาได้6กิโลวัตต์นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงนะครับก็พบกันอีกทีนะครับตอนที่เรา ไปรีวิวตู้อื่นบ้างนะครับผมก็จะดูว่าที่เชียงใหม่นะครับจะมีตู้ไหนที่จะขึ้นไวนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปรีวิวให้นะครับ น่าจะมี อีกหลายจุดนะครับที่เชียงใหม่นะครับเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ตรงที่จอมทองนะก็จะมีของ PA Volta นะครับก็สามารถที่จะ ไปชาร์จที่จอมทองได้นะครับขึ้นอินทนนท์ได้เลยนะครับผมสบายเลยนะครับอันนั้นก็เป็นของ PA Volta เปิดนะครับน่าจะเปิดถึง 4 ทุ่มนะครับก็สามารถเข้าไปชาร์จไฟแล้วก็ขึ้นดอยอินทนนท์ได้อย่างสบายเลยนะครับผมก็ไปขึ้นบ่อยนะครับอินทนนท์นี่น่าจะเป็นโอ้ร่วม10รอบเหมือนกันครับเยอะเพราะว่า พอเวลาน้องๆหรือว่าญาติมาก็พาไปเที่ยวครับก็ขึ้นตลอดครับขึ้นจน จำทางได้แล้ว <laughs> อินทนนท์นะครับไปบ่อยนะครับแล้วก็ขึ้นเขาดีมากครับสำหรับคันนี้นะครับไป มาหลายดอยนะครับ ขึ้นดอยขึ้นอะไรดีมากเลยนะครับผมนะครับไป ไปทางดอยอ่างขาง แต่ผมยังไม่ได้ขึ้นอ่างขางนะครับ ผมไปแค่ แถว ฮิโนกิแลนด์นะครับ แล้วก็ขับไปขึ้นดอยหลาย ๆ ที่นะครับ ไปหน้างานที่เป็นดอยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ดีในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมประหยัดแน่นอนครับคุ้มนะครับ แล้วก็ ค่าดูแลรักษาน้อยนะครับ ไม่เหมือนรถน้ำมันนะครับ แล้วก็จะลืมเลยครับว่าค่าน้ำมันที่ขึ้นนะครับ ขึ้นเราจะไม่มีผลกระทบเลยครับ เราจะโดนค่าไฟอย่างเดียวนะครับ ค่าไฟขึ้นก็ไปติดโซลาร์เซลล์เอานะครับ เพื่อลดค่าไฟนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีคำติชมนะครับ ในเรื่องที่ผมโพสต์ลงไปในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับโซลาร์เซลล์ก็มีหลายแบบนะหลายราคานะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ งบ เราทำตามงบกับความต้องการของเรานะครับ ผม คือเราไม่ต้องไปทำเยอะก็ได้นะครับ ชุดเล็ก ๆ ก็มีนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้ามีไฟฟ้าอยู่แล้วก็แนะนำเป็นระบบ on grid นะครับระบบ on grid เนี่ย ก็คือจะใช้แค่แผงกับอินเวอร์เตอร์เนาะไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้กับรถไฟฟ้า เราจะใช้เป็นระบบ off grid เนี่ย ระบบ off grid นี่คือ อย่างน้อยอ่ะสมมติว่าแบตเตอรี่รถคันนี้มี เมื่อกี้ที่ผมบอกไป 44.5 กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ พี่ก็จะต้องมีแบตที่ support ถ้าพี่จะเป็น off grid 100%นะครับ อย่างที่สวนผมอ่ะยังทำระบบไม่เต็มเลยนะครับ ยังแค่ 20 กิโลวัตต์ หมายถึงว่าชาร์จได้แค่ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าชาร์จกลางวันเนี่ยชาร์จได้เต็มนะครับ เพราะว่า 1 มีแผงมาช่วยในเวลากลางวัน แต่ถ้ากลางคืนชาร์จไม่ไหวนะครับ ไม่พอเหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นการที่เราจะใช้เราไม่จำเป็นต้องเอา load ทั้งหมดมาเอามาเพื่อจะต้องให้มัน ยังไงอ่ะไม่ต้องใช้กับในระบบ off grid ให้มันเยอะขนาด เยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ายิ่งเยอะนะครับ การลงทุนก็จะยิ่งสูงนะครับ จุดคุ้มทุนก็สูงตามนะครับ แต่คราวนี้เรื่องจุดคุ้มทุนนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายังไงโซลาร์เซลล์ เราก็ถึงจะมีจุดคุ้มทุนที่นานนะครับ แต่ว่าหนึ่งนะครับ เวลาที่เราใช้เราได้ของมานะครับ แต่ถ้าเราเสียค่าไฟ อันนี้ผมพูดแบบว่าเล่นๆนะครับ เสียค่าไฟเราเสียไปอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ของนะครับ เราใช้โซลาร์เซลล์เราก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีระบบ แล้วก็ ระบบใหม่ๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบตที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยการใช้งานเนี่ยเขามากกว่า 15 ปีแน่นอนอยู่แล้ว ทางโรงงานเขาจะมี paper มานะครับที่เป็นการทดสอบนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะพวกแบตพวกนี้เขาจะมีการ test มาก่อนแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่ การที่ไปติดตั้งเนี่ยว่าเซลล์ของที่เราเอามาใช้มันดีหรือเปล่า ถ้าเซลล์ไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้เร็วนะครับ ฉะนั้นเซลล์ที่ดีๆเนี่ย มันใช้ได้นานมากนะครับ เหมือนกับพวกรถยนต์ไฟฟ้าครับ พวกนี้ก็จะเป็นถ้าเป็น MG ZS คันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นลิเธียม NMC นะครับผมเนาะก็จะเป็นไม่ใช่ฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้จะเป็น NMC นะครับ ส่วนตัวที่เป็น MGEP ตัวนั้นจะเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมก็จะต่างกันนะครับ NMC เนี่ยติดไฟนะครับ แต่ถ้าเขาแพ็คมาในรถแบบเนี้ยมันเขามี safety มีอะไรเยอะนะครับ มี balance ที่คุมทุกอย่างนะมันไม่ได้ช็อตอะไรง่ายง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็น EP เนี่ยไอแบบนั้นคือถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่ารั่วหรืออะไรอันนั้นไม่ติดไฟครับปลอดภัยนะครับผมแต่คันนี้ติดไฟนะบอกไว้ก่อน นะครับ ก็โซลาร์เซลล์มันก็มีหลายประเภทหลายแบบนะครับเนาะแล้วแต่ให้เราเลือกใช้นะครับ ถ้าใช้กลางวันนะครับกลางวันเราใช้ไฟเยอะ แล้วก็ กลางวันเนี่ยเราใช้ไฟตลอดเลย ผมแนะนำเป็นระบบ on grid นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติใช้กลางคืนนะครับ ก็อาจจะเป็นถ้ามีงบหน่อยก็ติดเป็นระบบ Hybrid Off Grid นะครับ หรือว่า Hybrid On Off Grid ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีทางเลือกให้ติดเยอะแยะเลยครับ อาจจะไปลดค่าไฟในตอนกลางคืนก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าใช้คำว่า off grid เมื่อไหร่เนี่ยยังไงก็หนีแบตเตอรี่ไม่พ้นนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นสิ่งที่แพงอยู่นะครับ ผม ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนรถไฟฟ้านี่ก็จะ รถไฟฟ้านี่เขาไม่มีอะไรอยู่แล้วเนาะ ก็จะต้องพึ่งพาตัวชาร์จ ที่เป็นสมมติถ้าเราวิ่งต่างจังหวัดนะเราก็ต้องพึ่งพาตู้เนี่ยครับตู้ชาร์จที่เป็น quick charge อย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะเร็วนะครับผมนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเราจะใช้รถไฟฟ้ากับ โซลาร์เซลล์นะครับ ก็สามารถติดนะครับติดที่บ้านเราได้นะครับ ก็คือเราก็ ถ้าอยากจะลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้านะครับ ก็เราไปขอมิเตอร์ที่เป็น TOU นะครับ มิเตอร์ TOU ก็จะถูกนะครับ ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะถูกกว่ามิเตอร์บ้านทั่วไปนะครับผมนะครับ แต่ช่วงกลางวันก็จะแพงหน่อยนะครับ กลางวันเราก็ไปติดโซลาร์เซลล์เอานะครับผมก็ติดเป็นระบบ on grid ก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครอยู่บ้านเราได้ชาร์จรถนะครับ ก็ติด on grid ช่วงกลางวันก็ชาร์จรถไปเลยนะครับก็โอเคเลยนะครับ ก็สำหรับเรื่องของโซลาร์เซลล์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รถไฟฟ้า นะครับ มันก็จะพ่วงกันนะครับ อย่างที่บอกแล้วนี่ยังไงก็เป็นเทรนด์ของอนาคตแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ร้านเราก็มีจำหน่ายหมดนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเราวันนี้ก็มีลูกค้าสั่งนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิวนะครับ เจ้าเดโก้นะครับ รุ่น Super 8นะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้จะไปจดทะเบียนให้ลูกค้าแล้วก็จัดส่งนะครับผม ก็ขอฝากนะครับร้านไอเดียโซลาร์เซลล์เราไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคิดถึงเรื่องระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คิดถึงเรานะครับ เราก็ รับปรึกษาแล้วก็มีสินค้าในสต็อกเลยนะครับ ผมมีร้านนะครับ มีร้านที่ลำพูนนะครับผมนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยวขอจะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการรีวิวรถไฟฟ้าเยอะหน่อยนะครับ พอดีดีใจครับตู้เปิดนะครับ ตู้หน้าบ้านเลยครับ อันนี้นี่อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ เป็นตู้ นะครับ สาขาสันกำแพงเนี่ยครับ บ้านนะครับ บ้านผมอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับ มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่นะครับหนึ่งหลังนะครับ นะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เราก็จะมาให้ความรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆทยอยนะครับ อัพ คลิปที่เป็นคลิปของการสอนนะครับ ต่ออะไรก็หลายๆอย่างนะเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆทำไปครับ เราก็จะเริ่มมีเวลานะครับ เพราะตอนนี้ทำร้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้านใหม่ที่ลำพูนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่ ต้องทำและก็จะมีเวลาว่างแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบรีวิวนะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวไปนะครับ ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง ไปดูก่อนว่าตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ แล้วดูก่อนนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ได้มา 90 ชาร์จมาได้ 96%แล้วนะครับ พลังงานที่เราชาร์จเข้ามาก็ 8.5 กิโลวัตต์นะครับผม เห็นไหมครับโวลต์เริ่มขึ้นมาละ 453 ปกติเต็มก็ 456 นะครับ อย่างที่ผมแจ้งเนาะ ก็ใกล้เต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เข้าบ้านนอนแล้ว นะครับ ก็จริงๆนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ชาร์จเต็มนะครับผม อย่างที่ผมเคยแจ้งไว้หลายครั้งแล้ว ถ้าชาร์จก็ประมาณ 80% นะครับ เพราะว่าเป็นที่ชาร์จสาธารณะเราต้องแบ่งๆกันใช้นะครับผมนะครับ ประมาณสัก 80% นะครับ แล้วก็เดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวนี้ที่ชาร์จเรามีเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องชาร์จ100นะครับ เพราะว่าการชาร์จ 100% นะครับ แบตเสื่อมนะครับ เหมือนกับเรา ทำให้แบตเนี่ยมีอุณหภูมิสูงนะครับ ตลอดเวลานะครับ มันจะร้อนร้อนแล้วมันก็จะเสื่อมนะครับผมฉะนั้นก็ 80% ครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ ไปชาร์จสถานีหน้านะครับ แล้วก็วิ่งไปนะครับ แล้วก็ไปชาร์จ อันนี้จะทำให้ไม่ค่อยเสื่อมนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่บ้านก็ชาร์จบ้านครับ ไม่เสื่อมแน่นอนครับ ชาร์จบ้านนี่ยังไงก็ตามสเปคที่เขาเคลมไว้นะครับ ได้หลายปีนะครับ แบตเตอรี่ก็จะทนขึ้นนะครับผม ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับการ ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ เจ้าไอเดียก็จะครบรอบนะครับ อาทิตย์หน้าก็ครบรอบ 2 ปีแล้วนะครับ ก็จะถึงวันเกิดของเขาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปของเรานะครับ ก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็ลองดูไปก่อนนะครับผม แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวพบกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ